โตขึ้นมาแล้วอ่ะย้อนกลับไปมองตัวเองเนี่ยภูมิใจในตัวเองไหมลูก
ถ้าย้อนกลับไปได้ไม่ว่าจะกี่ช่วงชีวิตกี่ช่วงจังหวะในชีวิตหนูจะชมตัวเองตลอดว่า
อ่ะ อืม
เป็นคนเก่งจังเลย
เฮ้ยอันนี้เลิศอ่ะ
ใช่อยากทำอะไรทำไปเลยแต่มึงเป็นคนเก่งแน่นอน
อืม สวัสดีค่ะรายการจิ๊นทอล์คนะคะเป็นรายการที่ป้าจะชวนเพื่อนมา talk และมากินจิ๊นทอดไปด้วยกันนะคะตอนนี้เราอยู่กับผู้จัดการแก๊งอินฟลูเอนเซอร์ที่โด่งดังที่สุดในประเทศไทย
โอ้โห
control ยากที่สุดค่ะ <laughs> คุณกะทิยาค่ะ
สวัสดีปีใหม่เจ้า
สวัสดีเจ้า เป็นผู้จัดการ
ใช่ค่ะผู้จัดการคือต้องจัดการจริงๆดูคิวประเมินงบเบิกเงินเดือนสรรหาสถานที่หาเสื้อผ้าให้ใส่
ก็คุ้มเหมือนกันนะเขาใช้คุ้มนะ
ก็คุ้มคุ้มเลยแหละ
ไปออกกองกับเธอมาครั้งหนึ่งกองที่เกิดมาไม่เคยเห็นกองไหนชิลเท่านี้มาก่อนนะนัด6 โมง
6 โมงใช่
เจอแม่อีกทีหนึ่งคือ 11 โมง
11 โมงอุ้ยที่เวลาตรงกันแสดงว่าข้อมูลถูกต้องงานเช้าอย่าหวังกับกระเทยพูดก่อนนัดบ่าย
<laughs>
2 4 โมงครบก็เลยนัดล่วงหน้าไว้เลยบ่าย 2
นิสามิกเอแคร์ตูนพี่เอิร์กหมดเนี้ยใครที่ control ยากที่สุด
ที่สุดทุกคนอยู่อยากกินน้ำยี่ห้อนี้อุ้ยกินข้าวตรงนี้ไม่ได้ต้องกินอาหารคลีน เวลาตรงนี้คนนี้ตรงคนนู้นไม่ตรงตรงกลางกันแล้วกัน
ลูกเคยรำคาญไหม
มันมีอยู่แล้วล่ะค่ะแต่แค่ไม่แสดงออกแต่แค่ไม่แสดงออก
<laughs>
<laughs> พิธีกรจะให้หนูตามอีกคนนึงอะไรเงี้ยโอ้ยมึงจะถึงเวลาถ่ายแล้วดูก็แค่แล้วให้หนูทำยังไง
อ่า อ่า อ่า
เมื่อหนูตามแล้วก็ยังไม่มาชิวๆเถอะเจ๊
อืม อืม
เดี๋ยวเขาก็มาเองแหละ
คือที่มาของคำว่านัดกระเทย
ใช่นั้นก็เทยช่วงนี้เขาปรับปรุงตัวเยอะมากเวลาของเขาเริ่มมีค่าขึ้นเรื่อยๆตอนนี้เขาทำช่องของตัวเองแบบเริ่มพุ่งขึ้นแล้วใช่ไหม
เขาก็จะมีเวลาให้เราน้อยลงเพราะนั้นเราต้องจัดการให้มั่นคง
ใช่เขาก็จะตรงกับเราแล้วเพื่อเขาจะได้ตรงกับงานตัวเองต่อ
อัปเดตชีวิตช่วงนี้สิเป็นยังไงบ้างโลก
หนูไปเที่ยวหนูนอนอยากตื่นตอนไหนตื่นใช้ชีวิตสบายมีคิวทำงานเสร็จกลับบ้านมาดูซีรีส์นอนความคิดในหัวคือไม่ได้คิดเยอะอะไร
เหตุการณ์ขโมยขึ้นบ้านเนี่ยจริงๆเรารู้อยู่แล้วใช่ไหมว่ามันจะมีขโมยขึ้นบ้าน
ไม่มีใครรู้ว่าขโมยจะขึ้น
และรู้ได้ยังไงโลก
ทีกำลังจะใช้อุปกรณ์ถ่ายทำถ่ายไปได้ยังไงวะหรือว่าตากล้องที่เราจ้างอ่ะยืมไปเดี๋ยวค่อยไปตามของน้องก็ได้อีช่วงที่เดี๋ยวค่อยไปตามนั่นแหละกาก้าไงกาก้าย่องเข้ามาเข้ามาเข้ามามันย่องมาตั้งแต่ต้นเดือนพฤศจิกามารู้ตัวอีกทีปีใหม่วันที่รู้ว่าวันที่2 มกรา
เอาแล้ว28ดีเดย์นี่คือ28 นางเข้าแล้ว
28 คือ 28คือหนูรีกล้อง28 30 31อันนี้คือวันที่เราสามารถรีกล้องได้นะ
ตกลงว่าเป็นเด็กของแตงโมจริงหรือไม่
เด็กอะจริงแต่ มาจากไหนยังไม่แน่ใจ เพราะชีเอามาหลายค่ายแล้วเราก็ดันเคยเจอหน้าน้องกาก้าคนนี้
ทำไมเรียกว่ากาก้า
ชื่อเฟซเขาเขียน KAKA
เขาอ่านชื่อต้นกล้า
อะไรประมาณนั้นแต่เราก็เลยเรียกว่ากาก้า
28 29 30เนี่ยเขา step ไหน
เป็นโจรที่มีชุดเซ็ตสมมติป้าจะใส่เสื้อผ้าตัวนี้ป้าต้องมีผ้าพันคอ
โอเค
เขามีเซ็ตคือเขาจะมีเซ็ตกระเป๋าถุงเท้าเขาจะสีขาวเป็นเซ็ตนี้ตลอดชีก็ย่องย่องย่องเข้ามาในบ้านกระเป๋าแฟบกลับไปเอาความฝันกลับไปด้วยตรงเลยรอบนี้เอาความฝันกลับไปฝากบ้านมันมามันไม่นั่งรถมานะมันเดินแต่หน้าปากซอย มันแอบเข้าหลังบ้าน
ฮะ
ใช่คือมันจะมีช่วงกล้องหันเข้าห้องใช่ไหม
เออ
แล้วมันจะมีกระจกรอบนึงก่อนมันมุดอย่างนี้ หนูเห็นในกล้องเลยมันมุดหลบกล้องหลบกล้องหลบกล้องเสร็จแล้วมันก็เอามือตัวเองเอื้อมไปหยิบแล้วหมุนกล้องปิด
ได้ข่าวว่ามันเอาซิมออกด้วยเหรอ
แล้วก็เอา memory card ออก หนูเคยบอกว่าหนูไม่เคยกลัวผีหนูอะลืมตาขึ้นมาแล้วเจอผู้ชายยืนอยู่ปลายเตียงหนูผมประมาณแบบลองทรงหนูไปเล่าให้ทุกคนฟังประมาณเดือนหนึ่งว่าเจอผีผู้ชายยืนอยู่ปลายเตียงเราก็เชื่อกันแล้วก็ไหว้กันเยอะเลยตอนนี้ไหว้กลัวผีกันเยอะเลยที่ไหนได้นี่ว่ามันว่ะ
กาก้า
หนูว่ากาก้านักร้องเสียงเพี้ยนมาเลยวันนี้
อ่ะสรุปมาเลยเรื่องขโมยขึ้นบ้าน
ไม่ใช่คอนเทนต์แต่เราเอาเรื่องนั้นอะทำมาเป็นคอนเทนต์เพราะว่าถ้าพูดว่าเป็นคอนเทนต์ไหมก็ใช่แต่เป็นคอนเทนต์ที่เป็นเรื่องจริง
เขาเรียกว่า based on true story
based on ใช่ based on
นาราเป็นโรคใหม่ใช่ไหมตอนนี้
ใช่แล้วประเด็นคือโรคเนี่ยหนูเป็นมาก่อนแต่หนูเลือกชื่อผิด ขนลุกเลยดูดิ
หรอ
เข้าใจชื่อผิดหนูว่าคิด
ถึงไม่หาย
ไปหาหมอแต่มกราตัวเนี้ยมกราใหม่แล้ว
แล้วไปบอกชื่อหมอบอกไปบอกชื่อผิดว่า
เป็น panic ตอนนี้จะเป็น
เออ ไม่ใช่แล้ว
impact
อี
หนูเป็น impact เพิ่งรู้ตัวหมอก็วินิจฉัยผิดเพราะหนูเรียกชื่อผิด impact กันทั้งประเทศเลยทีนี้
โอเน็ตด้วยใช่ไหม
โอเน็ตอยากได้ตังก็โอเน็ตให้หน่อย หนูว่าหนูก็ไม่ได้โง่นะมันหรือเปล่าวะหนูก็คิดอยู่เนี่ย
เป็นไปได้ว่ามีปัญหาเรื่องชีวิตในวัยเด็กนั้นนารา
<laughs> ด้วย
เพราะฉะนั้นชีวิตวัยเด็กนาราเป็นแบบนี้เลยทำให้การพูดของนาราเป็นแบบนี้แต่ว่า
ใช่เพราะว่านาราเคยตกบ้านลงคลองหัวโคผู้ผิดเลยไปหา search นาราตกบ้านมีเปิดประตูจะเรียกน้องตกบ้านเลยลงคลองเลยทีนี้นั่นแหละเป็นสาเหตุของโอเน็ต
แล้วชีวิตวัยเด็กของหนูเป็นยังไงบ้างอ่ะ
หนูไม่จำเป็นต้องรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ให้เงินมาใช้เงิน
เออ อ่า
ผู้ใหญ่ไม่มีเงินเราทำงาน
อ่าฮะ
ลำบากไหมไม่ลำบากที่บ้านเป็นขายตรงและขายส่งด้วยไม่ได้ขายให้ปลีก
อ๋อก็เป็น dealer
ใช่
แต่ว่าหนูก็ผ่านพ้นสภาพการขายตรงมาได้
ขาย ใช่แล้วหนูเป็นคนเคาะประตูบ้านขายตรงด้วยบางวันนะคะแต่ถามว่าใช้งานไหมไม่ใช้งานเพราะว่าเครื่องกรองน้ำยี่ห้อนี้เราไม่สนใจเฉย
หนูเป็นคนส่ง Tupperware อย่างเดียว
ๆใช่
อ๋อที่บ้านนี่ไม่ใช่ safe zone ของหนูใช่ป่ะ
ใช่ไม่ได้อยู่แล้วมีความรู้สึกว่ามีความสุขจังเลยชอบจังเลยที่จะอยู่ว่าไม่ใช่
อ๋อ ชอบอยู่บ้านไหมอะ
ไม่ชอบ
แต่หนูก็ support ครอบครัวทุกอย่างเลยอะ
ไม่มากก็น้อยก็ต้องให้สมมติว่าเงินเดือนหนู 15,000 หายไปละ 10,000อะไรอย่างเงี้ย
อืมเยอะมาก
ไม่ทำงานกันวะหนูอยากรู้ <laughs> ในบางความคิดหนูป้าอยู่เท่าไหร่
64
ยังทำ
<laughs> โตขึ้นมาแล้วอ่ะย้อนกลับไปมองตัวเองเนี่ยภูมิใจในตัวเองไหมลูก
ถ้าย้อนกลับไปได้ไม่ว่าจะกี่ช่วงชีวิตกี่ช่วงจังหวะในชีวิตหนูจะชมตัวเองตลอดว่า
อ่ะ อืม
เป็นคนเก่งจังเลย
เฮ้ยอันนี้เลิศอ่ะ
ใช่อยากทำอะไรทำไปเลยแต่มึงเป็นคนเก่งแน่นอน
อืม อืม
ใช่จะชมตัวเองตลอด
หนูเก่งเพราะหนูสามารถทำคอนเสิร์ตหิ้วหวีผ่านมาจนได้มันเหมือนไปเกณฑ์ทหารอ่ะ
เหนื่อยมากแต่ว่าสนุกมากเหมือนกัน Creative Creator ไม่ใช่สายหนู
อ่า
หนูเป็นสายเต้น
อดีตเคยเป็นแบบ choreograph ไม่ใช่
ใช่ใช่เป็น
วันนั้นหนูสอนป๊าป๊ารอบเดียวป๊าป๊าทำได้เลย
ใช่ก็คือแบบอาโชปะตือหนูก็เป็นคนคิด pattern อะไรให้
ใช่เป็นคนวางโครงให้หมดทำ pattern ทำอะไรหมดเลย
ใช่ เดินอะไรตรงไหนคือหนูเป็นคนชอบทำอะไร
blocking
ใช่หมดเลยแล้วโชว์ Friends หนูก็สอนท่าเต้นหมดเลยสอน blocking หมดเลย
สอนรอบเดียวเพื่อนๆฉลาด
ใช่ดู
<laughs>
ลักจำเขามาตั้งแต่มัธยมเราลักจำเสร็จเราก็ลองมาทำอาชีพสอนเต้น จริงหนูสอนแต่ม.6 นะเริ่มแต่ม.6 นะจนถึงปีที่3
โยชิทำอะไรหนูไม่ได้เลย
โยชิก็คือหนึ่งในเด็กนักปั้นนักเต้นของหนู
หรอ
ใช่
แต่โยชิเขาบอกว่าหัวดอกไม้กับชุดดอกไม้อันนั้นนะคือเขาแบบ
หัวดอกไม้กระชุดดอกไม้ของเขาคือพวกหนูเป็นคนไปซื้ออุปกรณ์มาทำกันเองดอกไม้หนูวิ่งกันไปหาที่จตุจักรดอกทุกดอกที่เลือกมาหนูกับเพื่อนหนูเป็นคนเลือกมาหมดเลยทั้งตั้งแต่หัวจรดเท้ากระโปรงเป็นคนพาไปตัด
คอนเสิร์ตฮิ้วหวีที่ผ่านมาเนี่ยที่เขาบอกว่ามันเหมือนเกณฑ์ทหารเนี่ยลูก recap ให้หน่อยซินิสา
พี่นัดดีอย่างหนึ่งคือไม่ต้องยุ่งอะไรเยอะเขาจะมี choreography ของตัวเอง
พี่มิก
เป็นคนจัดการตัวเองได้ง่ายแล้วมาตรงต่อเวลา
ไม่เป็นภาระ
ไม่เป็นภาระใคร
เอแคร์
แปลกที่รอบนี้มันใส่ใจและตรงต่อเวลาทุกวันไม่มีวันไหนสายไม่มีวันไหนหาย
พี่ตูนอะ
พี่ตูน professional อยู่แล้วทุกครั้งที่อัดเสียงร้องเขาจะเต็มที่ตลอด
อยู่กับหิน
อยู่กับ <laughs> ใช่ พลังบ้าพลังหิน
พี่เอิร์กอะ
ไม่เหนื่อยเพราะไม่เจอเลย อันนี้คือโบนัสนะเราซ้อมกันมา12วันไม่เจอ12วันเจอวันสุดท้ายเอ้ยทำได้จบไม่ต้องคิดอะไรเยอะ
ออกมาเป๊ะ
เอาดิของเขาเจสซี่อ่ะอยู่ให้ไอเต้นอยู่คนเดียว
<laughs>
ไอซ้อมมา2วัน <laughs> งงไปเลยเจสซี่ไม่ต้องซ้อมแต่ขึ้นได้เลยเป็นไงล่ะเก่งไหมล่ะ
หรอ แกแต่มันก็ปังนะคอนปีนี้
เก่ง spoil อาจจะเป็นคอนเสิร์ตสุดท้ายของพี่วี
หรอ
อาจจะแปลว่ายังมีได้อยู่
สรุปแล้วเขาจะขายบัตรรอบต่อไป
ใช่
<laughs> กลับมาสู่เรื่องความรัก
Oh my god
จังหวะตกหลุมรักเป็นอย่างนี้
โสดค่ะ โสด 100%
คนนั้นไม่ใช่หรอ
สงกรานต์น่ะเหรอ
เออ
safe zone ให้กันแล้วกันดีกว่าไม่จำเป็นต้องมีความสัมพันธ์อะไรต่อกันแต่อยู่ด้วยกันแล้วมีความสุข
หรอ เขาคือ safe zone ของหนู
ใช่เขารู้สึกกับหนูเท่านี้หนูรู้สึกกับเขาเป็นเท่านี้ไม่จำเป็นต้องเป็นเพื่อนหรือแฟน
ไม่ต้องซิ่วกัน
ใช่ให้มันอยู่กันระหว่างตรงกลางที่เรามีความสุขเรามีความสุขเพราะว่าเราสองคนเคยเกินไปแล้วน้อยไป บางคนคนที่เกินเจ็บคนที่น้อยไปหน่อยที่ไม่มีเราอยู่ในนั้นไม่มีวันไหนที่เราจะหายไปถ้าสมมติว่าเราคบกันแล้วเราเลิกกันความสัมพันธ์เราจะเปลี่ยน
อืม อ่าฮะ หนูใช้สูตรนี้ใช่ไหมเหมือนแม่ไม่กินราดหน้าและไม่กินผัดกะเพราในจานเดียวกัน
ใช่
<laughs>
ใช่ความสัมพันธ์แบบนี้ทำไมมันรู้สึกสบายใจจังเลย
อ่า งั้นขอพูดถึงคนที่ปวดหัวหน่อย <laughs>
ตอนนี้ก็ยังปวดหัวอยู่ปวดหัวเพราะว่าเราต้องตามในเรื่องที่มันค้างคากันอยู่
อ่าฮะอาทิเช่น
Bring back my money <laughs>
<laughs> เคว้งไหม
เขวเลยด้วยซ้ำเพราะว่าหนูไม่เคยอยู่กับใครติดตัวตลอดเกือบปีอะหายไปมากสุดไม่เกิน2 วันเลย
ขอพูดอะไรอย่างหนึ่งอย่าโกรธนะตอนนั้นนะแม่นี่นะใจจะขาดอยากพูดกับเองมากเลยแต่แม่ก็ไม่พูดเพราะว่าอะไรป่ะเองหลุดมากเองแบบว่าถึงขั้นแบบว่าไม่คบเพื่อนไม่อะไรเลยคือ
จริง ไม่เอาอะไรเลย
ปล่อยจอยกันสองคนใช่ป่ะ
ใช่ใช่อันนี้เรื่องจริงหนูเองก็รู้ตัวแต่ว่าหนูทำไงได้หนูติดผู้ชายไงพูดตรงๆมันอร่อยอะตรงนั้นอะไม่รู้ติดตัดยังไงดี
แล้ววางแผนตัวเองว่ายังไงในอนาคตอะ
อนาคตเรื่องผู้ชายหนูวางไว้แล้วถ้าจะเจอกับใครที่อายุน้อยกว่าความคิดเด็กกว่าให้เป็น one night stand แต่ถ้าเจอคนที่อยากจะคลิกจริงๆจะเป็นคนที่อายุมากกว่าหรือเท่ากัน
แล้วก็อีกข้อหนึ่งที่ลูกลืมอย่ากาก้าอย่ากาก้า
อยากกาก้าด้วยถูก
<laughs> อนาคตเนี่ยของชีวิตกะทิเนี่ยลูกวางไว้ยังไง
อยากจะเที่ยวรอบโลก
แม่เห็นหนูไปเที่ยวแต่ผู้ชาย
เมาให้ฟังก่อนดีกว่าไปเชียงใหม่มา ตบโต๊ะเลยเรื่องนี้ยังไม่เคยเล่ารายการไหน
<laughs> โอเค
อยากสบายแล้วจะไปไหน
ไปนวด
ถูกหนูก็อยากไปนวด
อ่า
แล้วหนูเป็นคนชอบนวดมากเชื่อป่ะหนูเคยซื้อคอร์สนวดอ่ะ 45,000 30 ครั้ง หนูก็จ่ายไปเลย 45,000 กลับมาตัวต้องนิ่มอ่ะแล้วคือหนูอ่ะนวดอยู่กรุงเทพแล้วหนูก็ชอบใช่ไหมแล้วพอไปเชียงใหม่เราก็นีดหาร้านที่เป็นนวดเราไม่นวดผู้หญิงอยู่แล้วเรา ด้วยแหละหนูตื่นตั้งแต่ 11 โมงหนูนวดแต่ 11 โมงยันตี 1วันเดียวตี 1
และ คนเดียว
หลายหลายมือเลยจ้ะป้าหนูอยากลองว่าคนนู้นจะนวดเป็นยังไงคนนี้จะนวดเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
นวดอย่างเดียวป่ะ
นวดอย่างเดียว แล้วถ้าคนที่นวดประมาณ 7-8 ชั่วโมงขนาดนั้นนะป้าว่ากี่ล้าน
12 ล้าน
4 ล้านช่วงที่เขาให้เราอาบน้ำเราจองร้านอื่นต่อเลยปึ้งเวลานี้ห่างกัน15 นาทีนั่งรถไปนวดเสร็จวันนั้นหนูอาบน้ำ10 รอบ น้ำมันที่ถูอะยังไม่หลุดเลยซ้ำไปเลยได้ไหมใช่ไหมหนูผิวไม่เคยแห้งเลยหนูอยู่เชียงใหม่อะหนูมันแบบเป็นปลาไหลเลย
แล้วโอ๊ตนี่คือชื่อใคร
แต่ ชื่อหนูเองชื่อเล่นจริงๆที่บ้านตั้งให้แล้วก็ชื่อจริงๆหนูชื่อทิวากรชื่อในวงการหนูคือกะทิยาแล้ววันที่พ่อหนูออกจากเรือนจำหนูเล่าให้ว่าเซอร์ไพรส์มากพ่อรู้ว่าหนูชื่อกะทิยาขันทองได้ยังไงไปเปลี่ยนชื่อมาหรอโกรธหนูเลย
อ่า อืม อ่า ก็เราบอกไปว่าเป็นชื่อฉายาในวงการ
หนูก็เลยหยิบบัตรประชาชนมาไม่ได้เปลี่ยนจ้าแค่ชื่อ Facebook
ยังชื่อไอโอ๊ตเหมือนเดิม
ยังชื่อโอ๊ตเหมือนเดิม
จบแล้ววันนี้นะคะรายการจิ๊นทอล์คนะคะก็เป็นรายการที่ป้าจะชวนเพื่อนมาทอล์กและมากินจิ๊นทอดไปด้วยกันนะคะวันนี้ลูกสาวดิฉันไม่กินเลยค่ะ
<laughs> มันเมาเพลินน่ะหนูตอนแรกจะหยิบพออุ้ยเดี๋ยวอันต่อไปมันต้องสนุกได้เลย
<laughs>
วางก่อนดีกว่าแล้วก็เมาต่อไงป้า
ถูกขอบคุณน้องโอ๊ตนะคะที่มาแบบว่าพูดเรื่องราวดีๆสนุกสนานให้กับคุณแม่ฟัง
ขอบคุณนะคะแม่
ขอบคุณค่ะแล้วเจอกันจ้าบาย สนับสนุนโดยน้ำปลาทิพรสฝาสีชมพูความอร่อยที่คู่จิ้นทอดป้าตือค่ะ